จบแถวเราจะขึ้นมา1ห่วงนะคะ เสร็จแล้วอ่านก็จะโซ่1พันหัวเข็มขึ้นอีก ขึ้นหลักมาค่ะ ปลด 14นะคะ จบแถว14เสร็จแล้ว15ค่ะ โซ่3พลิกงานกลับมาหมดเลยนะคะ ค่ะ พลิกงานกลับมา x ค่ะ เสร็จแล้วไปโซ่4โซ่4ขึ้นตัวขั้นลายตัวแรกแล้วนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2ตัวขั้นลายตัวที่2โซ่4ค่ะ ตัวขั้นลายตัวที่1ค่ะ ขึ้นตรงช่องแรก ค่ะ ตัวขั้นลายตัวแรกในช่องนี้ เสร็จแล้วก็ขั้นด้วยโซ่2นะคะ ไปตัวขั้นลายตัวที่2
แล้วก็
ค่ะ ถูกแยกออกแบบนี้นะคะ 2ตัว แล้วก็ โซ่4มาที่สับปะรด 1 2 3 4 5 5ห่วงค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา ไป
<coughs>
มาป้ามาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
1 2 3 4
ขึ้นมา
x นะคะ เสร็จแล้วก็สับปะรดไป4ห่วงค่ะ
ขึ้นมาต่อ
อ๋อ 5ห่วงค่ะ 5ห่วง เสร็จแล้วก็ โซ่4ตัวขั้นลายตัวแรกนะคะ
ลองขึ้นมา
โซ่2แล้วก็ตัวขั้นลายที่2นะคะ โอเค นะคะ อันนี้สับปะรดลูกที่กำลังขึ้นใหม่ ส่วนลูกที่ถูกปิดค่ะ ก็จะเหมือนเดิม ลดลงไปเรื่อยๆ โซ่4ค่ะ โซ่ 4x ห่วงแรกค่ะ ห่วงที่2แล้วก็โซ่4ไปที่ตัวขั้นลาย เสร็จแล้วลายวนเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ ตัวขึ้นใหม่จะ5ห่วง ตัวที่กำลังปิดก็เหลือ2ห่วงค่ะ อันถึงแถว15แล้วนะคะ วนไปถึงด้านโน้นนะคะ เดี๋ยวเราจะจบ15แล้วก็ขึ้น16ค่ะ เดี๋ยวอันวางให้ดู ลายเหมือนเดิมค่ะ ลายเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ ตัวขึ้นใหม่แล้วก็ตัวถูกปิดค่ะ ส่วนตัวขั้นลายก็เพิ่มเป็น2ตัวแบบนี้นะคะ แยกออก2ตัว ค่ะ จบ15นะคะ เราก็ตรงนี้ โซ่3นะคะ พลิกงานกลับ อ๋อขอโทษค่ะ เป็นโซ่4 พลิกงานกลับค่ะ แล้วก็ X ค่ะ ตรงนี้ โซ่4นะคะ ค่ะ แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลายแรก โซ่3 X ลงตรงกลางของตัวขั้นลาย จะไปตัวขั้นลายที่2นะคะ โซ่3 แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลายตัวที่2
หลังจากนั้นเขาก็เห็นว่าผู้หญิงแอบเปิดเฟซบุ๊กใหม่หน้านี้ขออภัยสักนิดหนึ่งไปลงรูปคู่กับสราวุธแล้วสราวุธก็ลงรูปน้องอย่างเปิดเผยตอนจดทะเบียนหย่าดูนะคะจดทะเบียนหย่า1 สิงหาเรื่องนี้แหละทำให้ครอบครัวบอกไม่โอเคเหตุการณ์ในครั้งนี้เขาก็เลยจดทะเบียนหย่ากันแล้ว
ค่ะ แล้วก็สับปะรดลูกที่ขึ้นใหม่นะคะ
ตกลงกันแล้วหย่าด้วยความสมัครใจ
โซ่4
ลูก3 ขวบเองแล้วถามว่าตอนนั้นภรรยาบอกเลยว่าลูกได้รับบาดเจ็บ
ขึ้นห่วงมา1 2 3 4 4ห่วงค่ะ โซ่3 X ไป4ห่วง
ยายปรีดาบอกเหมือนกันผู้หญิงคนนี้ตอนที่มาเป็นสะใภ้บ้านแม่นะ ไม่เอาอ่าวเลยอันนี้คือเขาบอกนะคะไม่เคยช่วยงานสักครั้งที่ผ่านมาทะเลาะกับหลานชายประจำ
ค่ะ แล้วก็โซ่4
งานบ้านไม่เอาเลยไม่
ตัวขั้นลายจะเป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ
ขอฟังเสียงคุณยายปรีดาไปด้วย
ตัวขั้นลายตัวแรก
ดีทำไมเองไม่ช่วยล้างจานทำงานเรื่องงานบ้านบ้าง ขออภัยนะคะคุณผู้ชมยายบอกอย่างนี้ ฉันไม่มีสิทธิ์จะไปนั่งล้างจานฉันเป็นเมียพี่เต้ฉันเป็นสะใภ้ยายนั่นแหละเป็นคนล้าง
แสดงว่ามึงต้องล้างลูก
โซ่ 3x นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวเองเลยบอกว่าจริงๆไอ้ความไม่ชอบมันไม่ชอบมาตั้งแต่ต้นแล้วรู้จักคบกันอยู่แล้ว
โซ่ 3แล้วก็ ตัวขั้นลายตัวถัดมา
แต่ว่าไอ้การที่เรื่องว่าจะมีการไปทำร้ายร่างกายหรืออะไรเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าถ้าตามคลิปที่บอกว่าที่เขาส่งให้กับทีมข่าวอมรินทร์เราเนี่ย ที่น้องเมย์ส่งมาบอกว่าเป็นบิดาก็คือคุณยายไปทำร้ายเขาหรือเปล่าตัวเองบอกว่าที่ไปทำร้ายเขาแบบนั้นเพราะเชื่อไหม
ตัวขึ้นใหม่
วันนั้นเขาสารพัดสัตว์ใส่ฉันเลย
เสร็จแล้วตัวที
แล้วก็ด่าว่าฉัน่เป็นสันนู้นสันนี้
ปิดแล้วเนี่ยนะคะโซ
จนกระทั่งฉัน่เนี่ยแก่หัวงอกขนาดนี้แล้วทำไมถึงมาว่ากันขนาดนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตัวเองแค่เดินเข้าไปผลัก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 เพื่อให้เขาลุกได้เท่านั้นเอง
4 x ค่ะ แล้วก็ขึ้น 1 ห่วง สับปะรดห่วงสุดท้ายค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะมามองว่าฉันทำร้ายเนี่ย
แล้วก็โซ่ 4 ขึ้นตัวขั้นลาย
มันไม่จริงเพราะเขาอยู่ที่บ้านฉัน
แล้วลายก็วนไปเรื่อยๆนะคะ ตัวขึ้นใหม่กับตัวเก่า
ฉันไม่รู้ฉันก็บอกแล้วว่า
ค่ะ วนไปจนจบ
คนไม่ได้กลับมาอยู่บ้านนี่
ค่ะ ตัวขั้นลายก็เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ 16 แล้วค่ะ มีทั้งหมด 22 แถว
ไปมีผัว
แต่ความยาวจะถ้าเกิดตัวสั้นเกินไปต่อช่วงลายตาข่ายลงไปได้เลยนะคะ ที่เป็นลายตาข่ายนะคะ ถักลงไปจนถูกใจได้เลยค่ะ ก็ยาวเท่าที่ชอบได้เลย
มีผัวไปแล้วเองก็ไปอยู่กับผัวเลย
ถึง16 ค่ะ 16 อยู่ตรงนี้ สับปะรด เหลือ1ห่วงแบบนี้นะคะ 16 17 18 19 20 21 22 แพทเทิร์นมี 22 แถวค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ยาวมากกว่านี้ก็เพิ่มลายตาข่ายลงไปได้เลย
จบนะคะเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ภายในครอบครัวฝั่งผู้หญิงไม่สามารถเอาลูกไปเลี้ยงได้เพราะเขาตกลงกันก่อนหน้านี้แล้วบอกใครขอเลิก
เขาบอกว่าเขาพอยิงแล้วเขาเป็นกิ๊กแฟน แล้วก็คือการค้ายาอะไร
จบ 16 นะคะ
แล้วทำให้เด็กเลยพอแฟนผู้หญิงมั่นใจแล้วไม่ใช่
เมื่อกี้อันก็เอ็กลงมาเรียบร้อย เสร็จแล้วโซ่1ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือ
ขึ้นหลักที่มุมนะคะ
กินนอนผู้ต้องหา
เนี่ยค่ะ
หนีไปแล้ว
17 ค่ะ ต่อไปก็โซ่4
คุกคดีพรากผู้เยาว์ก็จะจบทันทีไม่มีใครทำเรื่องให้
โซ่ 4 พลิกงานกลับมานะคะ มาที่ตัวขั้นลายเลย
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ตามคุณแม่เขาบอกแม่ของเด็กที่บอกว่าถูกกระทำอนาจารเนี่ยเขาบอกมีคนหนึ่งก็คือชื่อธนพัฒน์แล้วก็คนที่เป็นสายที่เรื่อง
นะคะ ตัวขั้นลายตัวแรก
เนี่ยเขาสืบสาวราวเรื่องไปเสร็จเขาบอกว่ามันมีลับลมคมในนอกจากเรื่องของกลางที่มาเจอข้างบ้าน
เสร็จแล้วห่วงโซ
ยังไม่เจอเปียกแต่ของกลางยั่งไม่เปียกเลยแบบนี้มันเหมือนแบบว่าถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า
4 ห่วงที่1
เพราะแบบนี้คุณผู้ชมขึ้นข่าวนี้ขึ้นมาเต็มๆเลยฮะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเจ้าตัวอธิบายแบบนี้
2
บอกว่าบุคคลที่เราอ้างถึงคุณผู้ชมดูฝั่งซ้ายนะที่ชื่อธนพัฒน์คนนี้มีแชทปริศนาที่คุณแม่ได้รับมาและคุณแม่บอกว่าธนพัฒน์นี่แหละเป็นเจ้าหน้าที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ยุติธรรมแล้วมีการให้ข้อมูลกับสายลับสายข่าวไปแจ้งเบาะแสเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงการที่บอกว่าบ้านนี้ก็คือบ้านของคุณแม่รุ่งนภากับสมบูรณ์บ้านของอยู่
3ค่ะ สับปะรดค่ะ
ลักษณะคือยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจนกระทั่งตำรวจนำไปสู่การจับกุมพอจับกุมปั๊บคุณผู้ชมลองดูด้านล่างเห็นกุ้งไหมฮะ
1 2 3 4 X แล้วก็ขึ้นห่วงไป
กุ้งเนี่ยพอคุณแม่เขาบอกเขาได้ข้อมูลเขาไปถามตำรวจเขารู้ว่าตำรวจอ้างว่าสายลับทางข่าวที่ให้ข้อมูลว่าคุณสมบูรณ์เนี่ยจะไปคบกับยาก็คือกุ้งพอแม่ดูไปมากกว่านั้นอ้าว
3 ห่วง แล้วก็โซ่ 4 ตัวขั้นลาย
กุ้งมีความเชื่อมโยงกับวิชาซ้ายสุดข้างล่างเลยวิชาคือผู้ต้อง หาในคดีที่กักข่มขืนอนาจารลูกคุณแม่ ที่คุณแม่เชื่อแบบนั้นมันไม่ใช่แค่ถามแบบนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมลองดูภาพจาก Facebook แม่ส่งให้เราดูวันนี้บอกว่าลองดูนี่สิวิชาเนี่ยเขาเคยโพสต์หาผู้หญิงชื่อกุ้งผ่านหน้า Facebook ของเขาเลย และลักษณะที่โพสต์เนี่ยนะ
ค่ะแล้วก็โซ่สี่นะคะห่วงแรก
คือคุณแม่บอกว่าเหมือนเขาสนิทกัน ลักษณะที่โพสต์เนี่ยคุณผู้ชมลองดูอย่างวันที่เอาวันที่ไหนวันที่6
ห่วงที่สอง
3
3เนี่ย
ห่วงที่สาม
3 มิถุนาเขาโพสต์ถึงบอกเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ แล้วพอวันที่ 6 มีการ Happy Birthday กัน ลักษณะแบบนี้แม่บอกว่าผู้หญิงในภาพคือกุ้งนะ ส่วนคนโพสต์คือผู้ต้องหาที่ข่มขืนลูกเขาแม่บอกแบบนี้มันแปลกไหมล่ะ แล้วจู่ๆคนที่สนิทกับผู้ต้องหาที่ข่มขืนลูกเขาไปแจ้งตำรวจบอกว่าบ้านฉันมันยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็สับปะรดที่ถูกปิดนะคะ โซ่ 4x ลงไป
วันนี้ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ชี้แจงหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้
จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของทนายไพศาลกับหมอปลาก่อนจะมากรุงเทพวันนี้เขาตรวจสอบ
เราขึ้นตัวขั้นลายค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปดู
ต่อไปลายก็วนเหมือนเดิม
จุดที่เป็นต้นเรื่องทั้งหมดให้ดู
วนเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะจนจบงาน
ที่สพแกลงคือทางด้านของทนายไพศาลกับหมอปลาไปคุยกับตำรวจถามตำรวจว่าอะไรมันเป็นยังไงกันแน่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เนี่ยค่ะ มีแค่สับปะรดลูกขึ้นใหม่กับสับปะรดลูกขึ้น
สืบสวน
ลูกที่กำลังปิด
แกลงพันตำรวจตรี
ค่ะแล้วก็นี่ตัวขั้นลายก็โซ่สีแบบนี้นะคะ
แจ้งว่ากรณีที่มีการเข้าไปค้นบ้านของผู้หญิง สายแจ้ง
ค่ะ
สายแจ้ง
แถว 17ค่ะ
พัดไงสายแจ้งหรือเปล่าหรือเปล่านะคะอันนี้ให้ความเป็นธรรมสายแจ้งตอน
วนไปเรื่อยๆนะคะ
ไปตรวจค้นแล้วค้นเลย
จนรอบงาน
แล้วจริงๆแล้วตอนพบยา900กว่าเม็ดตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อ
เพราะอย่าลืมนะเหตุผลครั้งนี้ที่เขาต้องรีบจับ
อ๋อลืมให้ดูด้านจบค่ะขอกลับมาก่อน
แก๊งบัญชีม้าเนี่ย
ด้านจบนะคะก็
เปิดบัญชีเพื่อให้กับคนที่เป็นคนร้ายแล้วก็
โซ่สี่นะคะมาที่ติ่งเลย
ร้ายน้องคิดสั้นคุณผู้ชมลองไปฟังเสียงบางช่วง
จบแถว 17นะคะ
ตำรวจ ผู้ต้องหาบัญชีม้าที่
ต่อไป18โซ่สี่ พลิกงานกลับค่ะ แล้วก็ขึ้นหลัก
ไม่ผิดนะ แล้วเราไปถูกจับ ข้อหารักทรัพย์ ใช่ไหม เมื่อปีไหน
ตัวขั้นลายตัวแรกนะคะ
ที่ไหน
แล้วก็ห่วงโซ่สี่
อำเภอภาชี ไปถูกจับเรื่องลักทรัพย์นะที่ภาชีนะปี 59เห็นว่ามีการจับเรื่องการพนันด้วยใช่ไหม
ค่ะ X ไปเรื่อยๆ
เมื่อปีไหนจำได้ไหม
คุณผู้ชมคะและการเปิดบัญชีม้าในครั้งนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวเราน้องณัฐภาคตามกลับไปที่บ้านของณภาพรผู้ต้องหาเขาบอกว่าณภาพรไม่รู้ไม่เห็นอะไรหรอกหาเงินซื้อนมให้ลูกอย่าลืมว่าน้องเอโอนเงินเข้านภาพรถามว่าตำรวจแกะรอยยังไง
4 ห่วงค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่สี่มาที่สับปะรด
และตำรวจจับ นภาพรโอนหาสมบูรณ์สมบูรณ์โอนหาพบทองพบทองโอนพ่อค้าไปอีกอย่าเรียกว่าพ่อค้าเลยไอ้พวกแก๊ง18มงกุฎแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเงินเนี่ยมันไปหมุนเป็นระบบสกุลเงินดิจิตอล
เหลือ 2 ห่วงแล้วค่ะสับปะรด ค่ะสับปะรดลูกแรกนะคะเหลือ 2 ห่วง
ซึ่งบัญชีนั้นตรวจสอบเว็บไซต์ต่างๆน่าจะเปิดที่ต่างประเทศนะคะแต่ตำรวจเขาจะลากออกมาให้ได้ทั้งหมด
แล้วเสร็จแล้วก็โซ่ 4 มาที่ตัวขั้นลาย
ในการโอนเงินในครั้งนี้ใช้เวลาแค่ 39 วินาที แล้วตอนนี้รู้ตัวหัวโจกแล้วด้วย วันนี้เรากลับไปที่บ้านของนภาพรที่พระนครศรีอยุธยา ที่ก้องสามียอมรับเลยบ้านจน มีลูกกัน 3 คน
ต่อไปโซ่4ไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วไม่มีเงินซื้อนมให้ลูก3 ขวบลูกคนเล็กนภาพรก็เลยบอกว่าช่วยลูก
ระหว่างตัวขั้นลาย 2ตัวเนี่ยค่ะจะมีโซ่ 4 อยู่
แล้วบัญชีดังกล่าวแหละ เอาบัญชีไปโพสต์ขายใน Facebook แล้วก็มีคนมาซื้อ100
4 ห่วง
บาท100 บาทวันนี้เข้าคุกนะคะลูกที่จากไม่มีนมกินวันนี้ไม่มีแม่สามีบอกเลยว่าหลังจากนั้นพอเปิดบัญชีเนี่ยมันก็จะมีเงินโอนเข้ามา ทางด้านของมิจฉาชีพเขาได้ไอ้ password อะไรต่างๆไปหมดแต่มันจะมีการแจ้งเข้ามาใน SMS อะ หลังจากนั้นเงินถูกโอนเข้าไปในระยะเวลาแค่ 39 วินาทีไอ้พวกนี้มันขอโทรศัพท์แอปพลิเคชันแบบ
เสร็จแล้วสับปะรดตรงที่ถูกปิดนะคะ
auto อยู่แล้วเงินที่เข้ามาไม่ได้ใช้เลยแม้แต่บาทเดียว
ตัวที่ถูกปิดแล้วก็
ได้ส่งให้น้องสาวคนที่เปิดบัญชีซื้อนมให้ลูก
ขึ้นตัวขั้นลายชนกันได้เลย
หนาวไหมไม่ได้เราไม่หนาวครับ เพราะที่ไม่ได้ทำมาพี่แต่วันนั้นน่ะผมมีตังค์ซื้อนมให้ลูกข้าวก็มีลูก ใช่ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะหาไปกินแล้วกัน
เนี่ยนะคะ
ก็คือเหมือนเรา
งานก็วนไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะ
ไม่มี ใช่ครับลูกกันอยู่3 คน เราก็เลยก็เอาบัญชีที่เรามี
เหมือนเดิมไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ
ตัวที่มันเป็นคล้ายๆแคมป์ที่มันจะมาหลอกเอาเงิน เปลี่ยนชีวิตด้วยสิ่งที่เรียน
ด้านจบงานแถวที่18นะคะ ใช้พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ แทงผ่าน แล้วก็ปลดครั้งละ2ห่วงค่ะ แบบนี้
วนมาสู่ช่วงที่3นะคะ
ต่อไป แถวที่19ค่ะ โซ่4
ในเบรกนี้อาจารย์ธนวันจะมาเปิดธุรกิจแล้วว่าสำหรับธุรกิจ
พลิกงานกลับมา พันหัวเข็มนะคะ ขึ้น2หลัก ลงในช่องของตัวขั้นลายนี่แหละค่ะ 2หลักปลดไว้1ครั้งนะคะ แล้วก็รวบเข้าด้วยกันทั้งหมดแบบนี้นะคะ ต่อด้วยห่วงโซ่ค่ะ
ลงรายละเอียด character ของเขาเนี่ยทุกอย่างเลยเพื่อต้องการให้คนที่มา
โซ่4นะคะ
ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาสร้างกิจกรรมบางอย่าง
2ห่วง
ให้ตอบโจทย์กับเด็กที่จะมา แล้วก็
3
เรื่องภาษาอังกฤษ ถามว่าฮวงจุ้ยที่นี่เป็นยังไง
4
เดินเข้ามาเราเจอแหล่งน้ำเขาบอกน้ำตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้สถานที่ตัวนี้เกิดความร่มรื่น 2
ค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นตัวขั้นลายปกติ สับปะรดตัวที่ยังไม่ถูกปิดเนี่ยนะคะ ขึ้นตัวขั้นลายปกติ ค่ะ ตอนเริ่มต้นงานเราได้ 2 4 5 5 ห่วงค่ะ แล้วก็โซ่4มาสับปะรดค่ะ X ก่อน แล้วก็ขึ้นห่วงค่ะ 1 ห่วง แล้วก็โซ่4มาที่ตัวขั้นลายค่ะ
ห้องน้ำของหนูอ่ะฝั่งผู้หญิงอ่ะมันมีเนินธรณียกสูงขึ้นมาเนี่ยมันผิดนะอาจารย์ แต่เขาลืมไปดูห้องน้ำชาย เพราะห้องน้ำชายน้องไม่ได้ทำตามลมแต่น้องทำเป็น ทางลาดลงไปเลย
ค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ก็โซ่4เหมือนเดิม
นั่นคือตัวเก็บความแต่ตรงนี้มันเป็นธุรกิจเฉพาะกลุ่มที่
1 ห่วง
คุณพ่อคุณแม่อยากให้เด็กมีกิจกรรมซึ่งน้องเขาก็ตอบโจทย์ของเด็กเลย
2
ผมจะเปิดเฉพาะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใช่ไหม
3
เวลาของคนที่แบบใกล้จะถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วแล้วเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นคนที่มาที่นี่
4
ไปไหนก็มาอยู่ที่นี่เลยกับลูก แต่ตอนนี้
เสร็จแล้วสับปะรดลูกที่ถูกปิดนะคะ ก็ ขึ้นหลักแรกก่อน 2หลักที่จุดเดียวกันนะคะ ปลดไว้1ครั้ง แล้วก็มาที่ช่องถัดมาเนี่ยค่ะ เก็บห่วงไว้ทุกห่วงเลย แล้วก็รวบเข้าด้วยกันทีเดียว ต่อไปก็โซ่4 X ไปเรื่อยๆค่ะ
คุณอยู่ตรงนี้แหละเพราะคุณหายใจมันก็เข้าไปแล้วนั่นคือฮวงจุ้ยเข้าไปหาคุณแล้วแต่คนเราพยายามจะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยแก้ช่างมันมันยังไม่เกิด คนเราชอบบอกว่าเกิดขึ้นแล้วค่อยมาแก้ ถูกไหม
วนไปเหมือนเดิมนะคะ ลายเดิม มีสับปะรดที่ขึ้นใหม่ ก็เหลือเท่านี้ค่ะ สับปะรดที่ถูกปิดก็ปิดเข้าแบบนี้เรียบร้อยแล้ว 19 แล้วนะคะ 20 21 22 เหลืออีก3แถวค่ะ ตามแพทเทิร์นนะคะ แต่ว่าท่านที่รู้สึกว่าตัวสั้นเกินไปก็ลายตาข่ายไปเรื่อยๆ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวปิดแถวสุดท้าย
ทำไมอายุขัยของคนถึงน้อยลงไปเรื่อยๆ
จบ 19 นะคะ อันโซ่4มา พันหัวเข็มขึ้น2หลัก ในตัวขั้นลายเนี่ยนะคะ ทุกหลักปลดไว้1ครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ ไปตรงนี้เลยจุดเริ่มงานตรงนี้ เอ๊ะ ใช่ไหมเอ่ย ขอดูตอนขึ้นก่อน
อยากรู้ มันทำไมนครชื่ออยู่นครสวรรค์ทำไมถึงชื่อญี่ปุ่นอยากรู้ใช่ไหม
อ๋อ ขอโทษค่ะผิดที่ขึ้นแค่ตรงนี้ค่ะ
หรือว่าโมจิเดียวกัน
พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ปลดครั้งละ2ห่วงนะคะจบตรงนี้ค่ะ
เด็กมาเนี่ยก็คือร้านโมจิจันทร์สุวรรณ
19ต่อไป20นะคะโซ่5กลับมา1 2 3 4 5ค่ะพลิกกลับมา X ค่ะ ต่อไปแถวนี้จะเป็น โซ่5หมดเลยค่ะ 1 2 3 4 5ทุกห่วงเป็นโซ่5นะคะ 2 4 5
ร้านจันทร์สุวรรณเปิดมาประมาณ 40 ปี ทำตั้งแต่ปี 2524 พูดได้เต็มปากว่าเป็นเจ้าแรกของนครสวรรค์
โซ่5ค่ะเสร็จแล้วสับปะรดลูกนี้ก็ยังไม่ปิดอยู่ดีก็ ถักตัวขั้นลายเหมือนเดิมก่อน
เพราะตัวเองเป็นคนไม่ชอบกินขนม พอเสร็จแล้วพี่สาวชวนมาทำก็เปิดหนังสือตำราดู
ค่ะลูกที่ยังไม่ปิดนะคะ แล้วก็ 2 3 4ตรงจุดที่ยังไม่ปิดค่ะเป็นโซ่4
พอขายเนี่ยขายลูกละบาทแล้วเราก็เริ่ม
โซ่4แล้วก็ตัวขั้นลาย
ทุกวันนี้ ครั้งแรกเลยมี3ไส้จะมีเป็นไส้ถั่วไส้ถั่วไข่เค็มแล้วก็ไส้ทุเรียนไข่เค็มพัฒนามาเรื่อยๆเราจะมาปรับเปลี่ยนปรุงให้ได้รสชาติที่เราชอบกิน
เนี่ยค่ะ สับปะรดลูกที่ยังไม่ปิดส่วนลูกที่ปิดแล้วนะคะโซ่5ไปเรื่อยๆเลยจนถึงนี่เลย
40 ปีนี้ถ้าจะพัฒนาเนี่ยจะ
1 2 3 4 5 1ห่วง
หรือว่าเขาอาจจะเพิ่มอะไรของเขา แต่เราก็พยายามปรับ
2ห่วง
ให้ได้ต้นฉบับให้ได้เหมือนอย่างเดิม
3
ถึงแม้ว่าจะถูกเรียกเหมือนกันแต่ว่าโมจิของญี่ปุ่น
4
ของนครสวรรค์นั้นแตกต่างกันค่ะเริ่มจากแป้งที่ใช้ทำขนมนะคะ
5
ของญี่ปุ่นก็คือการนำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกมาตำในครกจนได้เนื้อแป้งหนึบแล้วก็เนียนละเอียดก่อนที่จะนำไปทำขนมต่างๆค่ะส่วนโมจิของนครสวรรค์นั้นจะเป็นการทำขนมที่ใช้แป้งสาลีเป็นหลักนำมานวดกับส่วนผสมอื่นๆเพราะฉะนั้นนะคะแป้งที่แตกต่างกันทำให้รสสัมผัสนั้น
6 7 8
ด้วยค่ะจะว่าไปแล้วนะคะขนมโมจิของนครสวรรค์นั้นจัดเป็นขนมเปี๊ยะประเภทหนึ่ง
9 10ค่ะ 11 ห่วงนะคะ 11 ห่วงแล้วก็ขึ้นตัวขั้นลาย แถวที่ 20 แล้วนะคะ ค่ะ วนไปจนจบนะคะ เดี๋ยวอันจบงาน แถวที่ 20 ให้ดูแล้วก็ขึ้นต่อ 21 เลยนะคะ
แต่ว่าเขามีส่วนผสมของนมข้น หรือบางร้านก็จะใช้เป็นนมสดผสมลงไปทำให้เนื้อ
จบแถวที่ 20 นะคะ โซ่2 พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักลงไป ตรงที่2หลักนี้ชนกันนะคะ แบบนี้ ต่อไป 21 ค่ะ โซ่5อย่างเดียวเลยค่ะ เหลือเก็บงานแค่ตรงนี้นิดเดียว โซ่5วนกลับมา ค่ะ พลิกงานกลับนะคะ นะคะ 21 นะคะ 1 2 3 4 5ค่ะ เป็นลายตะข่ายอย่างเดียวแล้วค่ะ ก็โซ่5ไปอย่างเดียว เสร็จแล้วสับปะรดลูกสุดท้ายนะคะ ที่ถูกปิดเข้ามาเนี่ยนะคะ อันโซ่5มาเรียบร้อย พันหัวเข็มขึ้น2หลัก ทุกหลักปลดไว้1ครั้งนะคะ ห่วงนี้แล้วก็มาห่วงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จบ เหมือนเดิมทุกลายเลยนะคะ โซ่5ไปเรื่อยๆ แล้วก็พอถึงสับปะรดก็จบแบบนี้ค่ะ แถวที่ 21 นะคะ วนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วพอแถวที่ 22 เนี่ยค่ะ เป็นลายตาข่ายอย่างเดียวเลย โซ่5ค่ะ ท่านที่คิดว่าเสื้อสั้นเกินไปก็ซ้ำแถวที่ 22 ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอันขึ้นแถวที่ 22 ให้ดูนะคะ 21 ก็ถักวนไปจนจบค่ะ แต่ลายจะซ้ำตอนขึ้นงานนะคะ 21 กับ 22 เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าจะมีเป็นโซ่5แบบนี้กับเป็นตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราผ่าหลัง จบแถว 21 ค่ะ โซ่ 5 มา x ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว 22 ก็เป็นลายตาข่ายอย่างเดียวค่ะ เป็น ห่วงโซ่ 5 อย่างเดียว ค่ะ ตอนขึ้นงานนะคะ เป็นโซ่ 3 4 5 ค่ะ โซ่ 5x แบบนี้นะคะ ค่ะ 22 เสร็จแล้วพอไปตอนจบแล้วก็โซ่ 2 แล้วก็ขึ้นหลัก ค่ะ เป็นลายตาข่ายอย่างเดียวค่ะ วนรอบงาน ค่ะ ท่านที่แลดูแล้วเสื้อจะสั้นนะคะ ก็ ถักลายตาข่ายเพิ่มอีก ตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันสอน ปิดงานแถวสุดท้ายเป็นระบายนิดเดียวค่ะ แค่แถวเดียว ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นลายตาข่ายอย่างเดียว พอไปถึงตอนจบนะคะ เราก็โซ่ 2 แล้วก็ขึ้นหลัก แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ที่ตอนจบนะคะ ก็จะตั้งขึ้นมาเป็น แบบผ่าหลังนะคะ ถักวนลายตาข่ายแล้วแต่ ชอบว่าอยากได้ความยาวเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอันจะมาปิดงานแถวสุดท้ายแล้วก็ ทำคอจีน ทำคอเสื้อนะคะ คอจีน แล้วก็ ทำสาบเสื้อค่ะ สร้างรังกระดุม ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ถ้าแลดูแล้วตัวเสื้อสั้นถักลายตาข่าย เพิ่มชั้นได้เลย เพิ่มแถวได้เลย ลายตาข่ายก็เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นเหมือน 21 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จบเหมือน 22 อย่างเงี้ยค่ะ ลายจะวนอย่างเงี้ยค่ะ 21 22 ไปเรื่อยๆ แบบเนี้ยนะคะ ตอนขึ้นงานกับตอนจบงานนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีคลิปต่อไปค่ะ จะเก็บสาบเสื้อแถวสุดท้ายแล้วก็ อ๋อ ขอโทษค่ะ สร้างสาบเสื้อแล้วก็รังกระดุม แล้วก็ระบายแถวสุดท้าย กับคอจีนนะคะ ที่เสื้อคอเสื้อ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็ถ้ายังไม่ชอบความยาวก็เพิ่มแถวได้เลยค่ะ